สวัสดีค่ะ วันนี้ขอแชร์วิดีโอเพื่อความรู้ในรูจมูกนะคะ เนื่องจากพี่มีอาการเลือดออกนะคะ จากรูจมูกตอนเวลาอาบน้ำ แล้วก็เวลาที่ทำความสะอาดบ้าน ปัดฝุ่น ปัดหยักไย่นะคะ ก็ไม่มีอาการคัดจมูก ไม่มีอาการแสบจมูก ก็เลยกังวลนะคะ เพราะว่าอาการของพวกมะเร็งหรือว่าเนื้องอกต่างๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีอาการเจ็บปวดนะคะ พี่ก็เลยให้คุณหมอที่บ้านส่องกล้องเข้าไปดูในรูจมูก ว่าในรูจมูกมีอะไรบ้าง มีแผลไหม ทำไมมีเลือดออกมาสดๆเลยนะคะ พอส่องกล้องเข้าไปก็พบกับด้านขวาของผนังที่เห็นนะคะ มีรอยแผลนะคะ เป็นรอยถลอกของเนื้อเยื่ออ่อนๆนะคะ ตรงนี้ครั้งแรกที่ส่องเข้าไปก็จะเห็นเลือดอยู่ข้างในนะคะ ก็เลยทำการเคลียร์จมูก โดยการทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ส่องกล้องมาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะบันทึกภาพวิดีโอมาแชร์นะคะว่า รูจมูกนี้เป็นรูจมูกที่ปกติดีนะคะ ไม่มีเนื้องอกอยู่ข้างใน ตอนนี้เราจะเห็นแค่ผิวหนังด้านนอกนะคะ ไม่ได้เห็นในโพรงไซนัสนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นไซนัสก็จะต้องเอ็กซเรย์เข้าไปดูข้างในลึกๆ ตรงบริเวณสันจมูกนะคะ แต่อันนี้ก็จะดูแค่ผิวจมูกนะคะ จมูกของพี่ไม่เคยทำการผ่าตัดใดๆเลยนะคะ เป็นจมูกที่ปกติ แล้วก็ส่องดูแล้วผิวนอกขอบผนังทั้งสองด้าน ก็ไม่มีแผลนูนที่เป็นลักษณะของมะเร็งนะคะ ก็จะเป็นรูจมูกที่ปกติแต่มีแผล แต่ว่าแผลตรงนี้ก็ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้เหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวคุณหมอก็จะทำการรักษาให้พี่นะคะ เพราะว่ารูจมูกตรงนี้มันเป็นเนื้อเยื่ออ่อนนะคะ ถ้ามีเชื้อโรคหลงเข้าไปเกาะในแผล มันก็จะซึมเข้าไปในร่างกายของเรา แล้วก็จมูกเนี่ยจะอยู่ใกล้ชิดติดกับตาเลยนะคะ จมูกก็จะอยู่ใกล้ชิดติดกับสมอง ซึ่งเป็นอวัยวะที่สำคัญนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรที่จะทำให้เชื้อโรคเข้าไปได้ เราก็ต้องทำการบล็อก ทำการดูแลรักษานะคะ พี่ก็กังวลใจเพราะว่ามันมีเลือดออกหลายรอบแล้ว ก็เลยมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเข้าไปดูนะคะ ด้านขวานี้ก็จะเป็นผนังของจมูกที่ติดกับสันจมูกนะคะ แล้วก็แผลเนี้ยแดงๆเนี่ยค่ะจะเป็นต้นเหตุของเลือดที่ออกมานะคะ ในโพรงจมูกนะคะจะมีเหมือนลิ้น ใสๆอยู่ตรงกลางนะคะ อันนี้จะเป็น เพิ่มพื้นที่ให้ในโพรงจมูกเนี้ยมีความชุ่มชื้น เวลาหายใจเข้าไปในปอด ก็จะมีความชุ่มชื้น เพราะว่าอากาศข้างนอกจะมีความแห้งนะคะ ลักษณะโดยรวม ผนังจมูกด้านนอกก็จะเป็นแบบที่เห็นนี้นะคะ ในของทุกคนแล้วก็ในคนที่ปกตินะคะ ถ้าหากว่า มีปัญหา ข้างในรูจมูก ถ้าเป็นอาการหนักมากๆก็จะเป็นอาการภูมิแพ้ และทำให้เราคัดจมูกหายใจไม่สะดวกได้นะคะ แต่ว่าตั้งแต่ มีการใส่หน้ากากอนามัยนะคะ2 ปีที่ผ่านมา ทำให้อาการภูมิแพ้ของพี่ เบาบางลงแทบไม่มีอาการหอบหืดเลยนะคะ แล้วก็อาการที่ว่าจะเป็นหวัด ก็น้อยลงมากแสดงว่าหน้ากากอนามัยเนี่ยช่วยได้มากหลังจากวันนี้ไป หลังจากที่การแพร่ระบาดลดน้อยลง ก็คิดว่าจะใส่หน้ากากอนามัยไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าการหวัดดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ขนาดที่ว่าที่ร้านเนี่ยเป็นร้านที่เปิดเป็นคลินิกนะคะรับคนไข้ทั้งเช้าและเย็น แต่เราใส่หน้ากากอนามัย ปกป้องเอาไว้นะคะแล้วก็ล้างมือตลอดเวลา แล้วก็ไม่ใช้นิ้วมือของเราจับตาจับจมูก หรือว่าจับปากนะคะ ล้างมือตลอดเพราะว่ามือเราเนี่ยจะนำเชื้อโรคมาเข้าสู่ร่างกายของเราได้ นี่ค่ะเห็นแผลชัดเลย ก็เลยหายสงสัยเพราะถ้าหากว่าเป็นมะเร็งนะคะ ถ้าเป็นแผลนูนหรือมีการอักเสบก็จะมีเลือดออกมาได้เหมือนกันค่ะเป็นเลือดสดๆนะคะ แล้วก็จะไม่มีอาการแสบอาการเจ็บด้วยนะคะในระยะแรกๆพี่ก็มีความกังวลใจแล้วก็ ส่องเข้าไปดูก็เห็นแผลแล้ว ก็เลยแชร์มาให้เพื่อนๆชมก็ไม่ทราบว่า จะมีปัญหาอะไรไหมนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ดูไม่น่ากลัวนะคะ ก็เป็นจมูก ที่เป็นปกติของธรรมชาติก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเท่าที่พี่ ใส่หน้ากากอนามัยมา2 ปีนะคะ อาการไข้หวัดจากแบคทีเรียหรือไวรัสต่างๆพี่ก็ไม่มีอาการไข้หวัดเลยนะคะ2 ปีมาแล้ว ก็รู้สึกว่าการใส่หน้ากากอนามัยนั้นช่วย ให้สุขภาพเราดีขึ้นนะคะ แล้วเวลาที่ทำความสะอาดในบ้าน ก็ใส่หน้ากากอนามัยด้วย 2 ปีมานี่ไม่เป็นหวัดเลยค่ะ ไม่มีอาการคัดจมูกเลย แล้วก็ใช้หน้ากากอนามัยที่สะอาดแล้วก็มีคุณภาพนะคะ หรือหน้ากากอนามัยที่ขายอยู่ทั่วไปก็ใช้ได้ค่ะ ก็ช่วยได้เยอะนะคะ จากที่เคยเป็นภูมิแพ้หนักๆเลยนะคะ ถึงขนาดว่าเป็นหอบหืด ใส่หน้ากากอนามัยทุกวัน ไม่มีอาการนั้นเลยค่ะ ในขณะที่ที่ร้านเนี่ยก็รับคนไข้ทั้งเช้าและเย็นนะคะ แต่พี่จะป้องกันตัวเองด้วยการไม่เอามือมาจับปากจับตาจับจมูก แล้วก็ล้างมือบ่อยๆค่ะ ก็ช่วยให้รอดปลอดภัยมาจนถึงวันนี้นะคะ แล้วก็คาดหวังว่าปีหน้า ทุกคนจะปลอดภัยจากเชื้อไวรัสตัวนี้นะคะ แล้วก็ขอให้เชื้อไวรัสอ่อนแรงลงไปเรื่อยๆนะคะ ก็ขอแชร์วิดีโอให้ทุกท่านได้ชม ภายในรูจมูกของพี่เองนะคะ เห็นไหมคะ ข้างในจะมีลิ้น แล้วก็มีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา เวลาที่เราหายใจเข้าไปในปอด ก็จะมีอากาศที่ชุ่มชื้นนะคะ จะสดชื่นนะคะ ผนังจมูกที่ปกติก็จะเป็นสีออกชมพูตามที่เห็นนี้นะคะ ไม่มีแผลไม่มีอาการคัดจมูกนะคะ แล้วก็แนะนำว่าถึงแม้ว่าอนาคต เชื้อโรคจะจางลงการใส่หน้ากากอนามัยก็ช่วยได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง ปลอดภัยจากโรคทั้งปวงค่ะ